สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็จะมาทำคลิป unbox อีกแล้วค่ะ แต่ว่ากู๊ดที่มีในวันนี้นะคะเป็นจาก ด้อม Genshin นั่นเองค่ะ ก็คือช่วงที่ผ่านมา เริ่มเล่น Genshin แล้วก็มีตัวละครที่ชอบค่ะ ก็เลยอยากจะสั่งกู๊ดของด้อมนี้มา เอาไปดูเล่นบ้าง ก็คืออยากจะมารีวิวว่ากู๊ดจาก Official จีนเป็นยังไง แล้วมันแบบคุ้มค่าเงินไปไหม ก็คือกู๊ดในวันนี้ที่เราสั่งมานะคะจะเป็น standee ค่ะ เป็น standee Xiao กับ Venti นะคะ ก็สั่งมาจากร้านนี้เลย แม่ค้าใจดีมากนะคะ อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะเผื่อใครสนใจนะคะ มาทำคลิป unbox กันเลยดีกว่า อ๋อมีของแถมด้วย ทุกคนดูสิ่งนี้สิคะ คือมันสวยมากขนาดแบบ คือเรายังไม่ได้แกะเลยแต่คือแบบ สวยมาก ทุกคนมันคุ้มเงิน ยังไม่ได้รีวิวเลยแต่แบบคุ้มเงินนะทุกคนเอาละ300กว่าบาทนะคือแบบดีเวอร์นี่ขนาดยังไม่ได้แกะเลยนะ Venti มาแกะกัน โอ้ย Oh my god. Oh my god. ทุกคนคะ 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 Oh my god เดี๋ยวนะ คือเราไม่รู้ว่ามันมีสองแบบ คือเราเพิ่งรู้ว่ามันแบบแยกมาเป็นอย่างนี้ นึกว่ามันรวมกัน เนี่ย เรานึกว่ามันรวมกันอย่างเงี้ย Oh my god. Oh my god. Oh my god. แกะเซียวก่อนนะ Oh my god. ทุกคนดูสิ่งนี้สิคะ Oh my god. Oh my god. ตื่นเต้นนะตื่นเต้น หล่อท่อ เอ้ย หล่อท่ออะไรวะ เล่ท่อ <laughs> Oh my god. Oh my god เดี๋ยวเราลองต่อดูดีกว่า เงอะงะเงอะงะนิดนึง คือเราว่าเราจะยังไม่ลอกฟิล์มนะคะ จริงๆมันคือมันเคลือบฟิล์มไว้อยู่ค่ะ standee เงี้ย ถ้าเราแบบอยากให้มันใสกิ๊งอะไรเงี้ย แล้วก็ลอกมันออกมา มันจะมีไปเปื่อยๆออกมาอยู่ แต่คือเรายังไม่ลอกแล้วกันนะ โอ้ย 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 ได้แล้ว ทุกคนได้แล้ว กรีด Venti ทำนี้ก่อนดีกว่า เลิศ นี่มันเลิศ นี่คือสิ่งที่เรียกว่าเลิศ โอ้ย อีกแล้ว ทำไมเราใส่ไม่ตรง Holy เราจะไม่พูดคำนั้นออกมานะ คือแบบทุกคนเดี๋ยวดีอะไรนะ เดี๋ยวดูอีกมุมหนึ่งแล้วกัน ทุกคนคะนี่คือสิ่งที่เรียกว่าอะไรคะ มันคือสิ่งที่เรียกว่า xiao venti ค่ะ คู่นี้นะคะ เยี่ยมค่ะ ทุกคนมันสวยมากค่ะ stand ใครที่ลังเลอยู่นะ เราแนะนำให้ซื้อเด้อคือราคามันก็สมเหตุสมผลอยู่เนาะอยู่ตกที่ประมาณ 300 ถึง 360 มั้งถ้าแบบ pre มานะคะ หรือถ้าพร้อมส่งมันอาจจะแพงกว่านี้เนาะ เราเห็นว่าใน Shopee ก็น่าจะมีนะแบบ pre-order แบบร้านไหนเขาเอามาลงแล้วก็ในทวิตก็มีนะคะ ลองหาดูตลาดนัดเกนชินแฮชแท็ก ทุกคนอย่าลังเลซื้อเลยค่ะ ทุกคนมันดีงาม มันดี ดูสิ อ่ะ ซูมอีก ซูมอีก ซูมเข้าไป นี่ค่ะ ทุกคนซื้อเลย